ของกลุ่มเพื่อไทยบึงกาฬผมโดยนายนิพนธ์คนขยันจะสนับสนุนงบประมาณผ่านโรงพยาบาลทั้ง8แห่งและรพ.สต.ทุกแห่งที่จำเป็นเรื่องด้านเครื่องมือแพทย์ครับ และเรื่องรถบริการพี่น้องประชาชนครับอบต.ต่างๆเทศบาลต่างๆจำกัดด้วย อำนาจหน้าที่ไม่สามารถวิ่งข้ามตำบลได้วันนี้อบจ.บึงกาฬได้เชิญชวนอบต.ทั้งหมด เทศบาลทั้งหมดมาปรึกษาหรือว่าใครจะร่วมมือกับอบจ.บึงกาฬอบจ.บึงกาฬจะเป็นคนจัดซื้อรถ1669 1คันพร้อมคนขับ1คนไปประจำอยู่อบต.ของท่านวันนี้23อบต.ตอบรับที่จะเริ่มดำเนินการครับ ส่วนรถ
ประกาศสารงานต่อก่องานใหม่สำหรับนายนิพนธ์คนขยัน
สำคัญครับ ผมนิพนธ์คนขยันอดีตนายกอบจ.
อดีตนายกอบจ.
บึงกาฬครับ
บึงกาฬ
สารงานเสนอปัญหาครับ
ที่ครั้งนี้ขอรักษาเก้าอี้อีกสมัย
สารงานต่องานแรกเรื่องการศึกษาครับ
ในนามกลุ่มเพื่อไทยบึงกาฬ
วันนี้ความเชื่อมั่นของ
สารงานต่อที่ทำแล้วยังไม่เสร็จคือเรื่องการศึกษา
สุขภาพอนามัยอย่างโควิดบึงกาฬนี่นะครับ
สร้างห้องเรียนมอนเตสซอรี่
เรื่องตรวจโควิด
ปูพื้นฐานให้ลูกหลานได้เรียนตามความต้องการของตัวเองจัดซื้อรถ 1669 กระจายไปยังอบต.ทั้ง 23 แห่ง
วัดอีกจากสสสปีที่1ปีที่2ปีที่3ปีที่ 4 จบปีสุดท้ายนี่คือคำว่าสโลแกนของเราหลายคนถามว่าบึงกาฬต้อง
ฝากฝั่งของคณะก้าวหน้าที่ครั้งนี้ส่งว่าที่ร้อยตรีภูมิพันธ์บุญมาตุล ลงชิงเก้าอี้นายกพร้อมส่งอบจ.ลงครบทั้ง 24 เขต
สะพานเนี่ยเกิดขึ้นใกล้เวียดนามใกล้ท่า
ประกาศนโยบายบึงกาฬต้องเปลี่ยน ผลักดันโครงสร้างพื้นฐานที่สจ.ในแต่ละเขตต้องรับฟังปัญหาพี่น้องประชาชนรวมไปถึงโรงงานแปรรูปยางพาราที่สร้างแล้วเสร็จด้วยงบประมาณ 193 ล้านบาทให้สามารถเดินเครื่องผลิตได้
เรื่องยางพาราเราจะต้องเรื่องของมีนวัตกรรมที่เป็นศูนย์ที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับถ่ายทอดเรื่องของการแปรรูปตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเป็นศูนย์ที่จะมีเรื่องของ Sci Park ผมเรียกว่า Sci Park นะ
ค่ะ
หลายคนถามว่า ด้วยอำนาจหน้าที่ของนายกอบจ.สามารถทำเรื่องพวกนี้ได้ไหม ผมเชื่อว่ามันสามารถเชื่อมโยงได้มันสามารถผลักดันได้งบประมาณเราไม่มีเราสามารถเชื่อมโยงกองทุนต่างๆได้กองทุนสวนยางกองทุนพัฒนาต่างๆที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะแนวนโยบายของกลุ่มพลังใหม่เพื่อไทยบึงกาฬ
ยังมีอดีตสวบึงกาฬอย่างนายณัฐพลเนื่องชมพูที่ขออาสามารับใช้ชาวบึงกาฬภายใต้นโยบายบึงกาฬเป็นหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องการศึกษา โครงการสานฝันเพื่อการศึกษาด้วยการตั้งศูนย์เรียนรู้ภาษาต่างประเทศทั้ง 53 ตำบล โครงการเตรียมความพร้อมสู่มหาวิทยาลัยให้กับเด็กชนบทเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมรวมไปถึงผลักดันการก่อตั้งมหาวิทยาลัยในจังหวัด
เราควรจะมีความเป็นศักดิ์ศรีของคนบึงกาฬมีการศึกษาที่โดดเด่นของคนบึงกาฬก็คือการริเริ่ม สร้างมหาวิทยาลัยบึงกาฬเพื่อพี่น้องประชาชน นะครับสร้างทำไมสร้างเพื่อให้ลูกหลานของเราได้เรียนอยู่ใกล้ๆนะครับความไม่เสมอภาคทางการศึกษามันมีมาก ผมทำหน้าที่เป็นบุคลากรทางการศึกษาหลายตำแหน่งพอเข้าใจการศึกษาดีนะครับถ้าเปิดช่องทางสะพานไทยลาวแห่งที่5มาพี่น้องจากสปป.ลาวจากเวียดนามจากจีนเขาก็อยากมาเรียนที่บ้านเรา
สนามเลือกตั้งท้องถิ่นจังหวัดบึงกาฬยังมีผู้สมัครอีก2คน คือนางแว่นฟ้าทองศรีจากพรรคภูมิใจไทย ที่ได้แรงหนุนและฐานคะแนนเสียงจากสามี คือนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ส่วนฝั่งเพื่อไทยก็ส่งนายอภิเดชรักษาสมที่ได้แรงหนุนจากพ่อตา ในฐานะสสเขต1บึงกาฬหลายสมัย ลงชิงเก้าอี้ในครั้งนี้ แม้ว่าบึงกาฬเป็นจังหวัดน้องใหม่จังหวัดที่ 77 ก่อตั้งมาแล้ว 9 ปี งบประมาณที่ได้รับการจัดสรรเพียงปีละ 360 ล้านบาท แต่กลับมีกลุ่มการเมืองและนักการเมืองหน้าใหม่ลงชิงเก้าอี้ถึง 5 คน เพื่อหวังจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงเมืองบึงกาฬที่อยู่ในช่วงของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน มยุรี ครบาล ThaiPBS รายงาน